สวัสดีครับผม ช่วงเล่นไปเรื่อยวันนี้ขอเสนอเกม Soul Land Time Reverse จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เกมนี้นะครับได้มีการดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับ ก็สำหรับใครที่กลัวโดน spoil ก็อย่าเพิ่งดูเกมนี้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับเนื้อหาของเกมนะครับจะเริ่มที่ประมาณอนิเมะช่วงตอนที่ 133ถึง134 นะครับแล้วก็จะมีการย้อนกลับไป ในช่วงที่ตั้งแต่เริ่มของอนิเมะเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากติดตามดู
ตอนหนีจากพวกวิหารวิญญาณยุทธท่านได้รับบาดเจ็บ
สามารถไปดูได้นะครับผม
จะหยุดพักสักหน่อยไหม
สำหรับเนื้อเรื่องนะครับผมจะแสดงตอนช่วงต้นๆเกมให้ก่อนนะครับส่วนใครที่อยากติดตามเนื้อเรื่องทั้งหมดของเกม
เสียวอู ข้าไม่เป็นไร
สามารถไปติดตามโดยการเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับผม
แค่พลังวิญญาณใกล้หมดเท่านั้น
อันนี้จะเป็นการต่อสู้แรกที่เขาจะแสดงให้เราดูนะครับว่าเกมนี้มันเล่นประมาณไหน
ร่างวิญญาณยุทธ เป็นจมาศลง เงินครับ
เราพูด โลกชั่วร้าย skill ปีศาจโลก
ไปด้วยความจริง ไม้ลวกใจสลาย
เพิ่มครับ รวมร่างจักรพรรดิเงินครับ กิววิญญาณ ของจักรพรรดิเงินครับ กิววิญญาณ แสงสีม่วง
อันนี้ผมจะตัดให้ดูตอนสุดท้ายของไฟเมื่อกี้เลยนะครับว่าผลสุดท้ายก็คือเราแพ้ครับง่ายๆแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่เนื้อเรื่องหลักนะครับ
กลืนกินทุกสรรพสิ่ง skill สยามแมงมุมนรกทมิฬ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในฉาก iconic ของเรื่องนี้นะครับถ้าใครอยากดูก็สามารถตามไปดูได้ครับผม
ผู้สืบทอดแห่งเทพมิติดินแดนต้าหลัวกำลังรอการมาเยือนของท่าน
อันนี้จะเริ่มเข้าเนื้อหาส่วนของเกมแล้วนะครับก็คือเขาจะบอกว่าเรานะครับเป็นผู้สืบทอดของเทพมิติ
เพื่อนของข้า ยังจำชื่อที่ใช้ในแผ่นดินโต้หลัวได้ไหม
ข้าได้ยินเสียง
ตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับแล้วก็จะตั้งชื่อตรงนี้
ดินแดนต้าหลัวกำลังเรียกหาข้า
ข้าคือผู้สืบทอดแห่งเทพมิติ
สำหรับผมนะครับก็จะแน่นอนครับตัวผู้ชาย
ข้าคือผู้สืบทอดแห่งเทพมิติ
นะครับ ชื่อก็แน่นอนนะครับเจมเมอร์
ช่างเป็นชื่อที่มีความหมายลึกซึ้งจัง
จริงๆก็ไม่ลึกซึ้งอะไรนะ
ผู้สืบทอดแห่งเทพมิติ ข้ามองเห็นพลังเทพของท่านกำลังฟื้นฟูกลับคืนมา
สำหรับเนื้อเรื่องในเกมนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นตามไทม์ไลน์เนื้อเรื่องของในอนิเมะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการสอนเล่นครั้งแรกของเกมนี้นะครับว่าเราจะต้องวางตัวยังไง แถบข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวของพลังงานที่ต้องใช้นะครับ โดยที่ถ้ามาตายแต่ละคนก็จะใช้พลังงานต่างกัน เหมือนในตัวอย่างนี้เซลอูนะครับจะใช้พลังงานทั้งหมด 3 แต้ม
ทีนี้คงรู้แล้วสินะ ว่าพี่สาวเสี่ยวอูเจ๋งแค่ไหน
เมื่อผ่านช่วงสอนตอนเริ่มต้นนะครับ เขาจะสอนเราอัปเกรดตัวละคร โดยที่ก็จะมีหมวดฝึกฝนเพื่ออัพเลเวลตัวละครครับ
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้อง
ให้กลับไปสู่สภาพ
เมื่อจบในแต่ละบทนะครับ เราก็จะทำการแก้ไขมิติเวลานั้น เล่นผ่านมาอีกสักพักเขาก็จะสอนเราในการใช้ระบบกาชาครับผม ซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยว่าการันตี SSR ค่อนข้างมาเร็วนะครับ
กำปั้น กล้ามเนื้อ พละกำลัง นี่สิความเป็นชาย หลีกไปไทหลงผู้นี้มาแล้ว
ระบบต่อมานะครับเป็นระบบการปลุกพลังครับ ซึ่งหลังจากที่ตัวละครปลุกพลังแล้วเนี่ย ก็จะสามารถใช้ร่างจริงวิญญาณยุทธได้นะครับ
ทีนี้คงรู้แล้วสินะ ว่าพี่สาวเสี่ยวอูเจ๋งแค่ไหน
ต่อมาก็จะเป็นการใส่วงแหวนวิญญาณนะครับ โดยที่ในเกมนี้การใส่วงแหวนวิญญาณเนี่ยจะเป็นแค่เหมือนการอัปเกรด stat ของตัวละครนั้นๆเฉยๆนะครับ โดยการเปิดร่างจริงวิญญาณยุทธนะครับ เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เมื่อพลังมันเต็ม
เอาเทียน
ตัวละครก็ทำการเปิดร่างจริงวิญญาณยุทธเองโดยอัตโนมัติ
ทีนี้คงรู้แล้วสินะ
นี่ก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอิน 7 วันตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ ก็สามารถเข้ามารับได้เลือกวิญญาณยุทธที่ตัวเองต้องการได้เลยครับ ส่วนสำหรับสายเติมนะครับ ก็จะสามารถรับเสี่ยวอูร่างโตเป็นผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เกมก็ยังแจกวิญญาจารย์ SSR ทุกวันด้วยนะครับก็
ข้าจะพิสูจน์ให้ชาวเขาเห็น ว่าข้าคือผู้สืบทอดที่ดีที่สุด
สามารถเข้ามาเอาได้ครับ ของผมวันนี้ได้เป็น อีเทียนซินนะครับ นอกจากนี้นะครับ เกมก็ยังมีแจกอีก 600 กับอีก 300 เพชรนะครับ ก็อย่าลืมมาเอากันด้วยในซองจดหมายนะครับ เราข้ามมาคอนเทนต์หลักของเกมดีกว่าครับ คือการสุ่มกาชานะครับ วิธีการดูก็คือให้เรากดตรงกลางนะครับ ถ้ามันเป็นสีฟ้าแสดงเป็นวิญญาจารย์ระดับ rare นะครับ ถ้าเป็นสีม่วงคือ SR นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีทองก็จะกลายเป็น SSR นะครับ
ถึงแม้วิญญาณยุทธจะเป็นหมาป่าเดียวดาย แต่ข้าหวงหยวนผู้นี้ไม่ใช่หมาป่าเดียวดายหรอกนะ
พอสุ่มเสร็จแล้วก็จะมีการสรุปให้ดูนะครับว่า 10 ครั้งเนี่ยได้อะไรมาบ้าง ครั้งต่อไปมาเลย ทองไหมทองไหม ถ้าหมุนต่ออย่างนี้คือทองแล้วนะครับ ก็คือการันตี SSR อยู่ที่ว่าเราจะได้ใครนะครับ เกมนี้ SSR ค่อนข้างเยอะ เราจะได้ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับ
ถึงแม้วิญญาณยุทธจะเป็นหมาป่าเดียวดาย
เอ๊ะ จ้องข้าเขม็งเลยนะ
ถึงแม้วิญญาณยุทธจะเป็นหมาป่าเดียวดาย
ข้าคือฝ่ายเฉินเซียนจากเผ่าความเร็ว วิน
กำปั้น กล้ามเนื้อ พละ
ข้าชื่อเสี่ยวอู่ที่แปลว่าเต้นรำ เจ้ามาจากไหน
เอาถั่วเคลือบน้ำตาลสักเม็ดไหมไม่ต้องเกรงใจข้า
ผู้ที่เรียกข้ามาที่นี่คือเจ้าหรือเปล่า
อ๋อได้เป็นเสี่ยวอู่ร่างโตนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเก่งสำหรับการโจมตีศัตรูเป้าเดียว
เอาถั่วเคลือบน้ำตาลสักเม็ดไหม
นะครับ
เออ ข้าคือจิงหลิง
มาเรามาสุ่มต่อกันดีกว่านะครับ ได้ 20 ครั้ง ครั้งนี้จะได้ทองไหมนะครับ โอเคไม่ได้ ไปครั้งต่อไปครับ ทองไม่ทอง ทองไม่ทอง ม่วง โอเค ไม่ได้ทองนะครับงั้นก็ข้ามเลย ถ้าเราจะอัพดาวตัวละครที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็มาที่หน้านี้ได้เลยนะครับ เพื่ออัพดาว สำหรับการอัพดาวตัวละครนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ก็อัพไปได้นะครับ มันจะไปบวกค่า stat โดยรวมของทีมเราให้นะครับ เพิ่มพลังของทีมโดยรวมครับ ในการอัพแล้วก็ปลุกพลังตัวละครนะครับ เราสามารถทำได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาตัวละครใหม่มาวางที่แทนตัวละครเดิม
มังกรฟ้าชรรัก
การอัปเกรดก็ยังไม่หายไปไหนนะครับ
จะเผชิญหน้าเสมอ
ในการใส่วงแหวนวิญญาณนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ สายโจมตีว่องไวจะสามารถใส่ได้2แบบนะครับ คือแหวนจิ้งจอกกับแหวนเสือนะครับ ใส่อะไรก็ได้ครับในช่วงต้นก็คือจะเหมือนกันหมด
แม้จะเป็นศัตรู หากได้รับบาดเจ็บข้าก็ยังสงสารอยู่ดี
เล่นด่านในเรื่องผ่านมาอีกสักพักนะครับ เขาก็จะสอนเราฟาร์มวงแหวนวิญญาณนะครับ ให้มาที่ป่าสิงโตใหญ่ แล้วก็จะมีมินิเกมให้เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อล่าวงแหวนวิญญาณครับ กดให้หมดได้เลยนะครับ ในจุดนี้นะครับ ได้กุญแจแล้วอย่าเพิ่งไปนะครับ เปิดช่องให้หมดก่อนเพื่อเอาวงแหวนวิญญาณอันเล็กๆนะครับ มาให้หมดที่อยู่ในแมป พอเปิดแมปจนโล่งแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปในประตูได้เลยครับผม เราก็จะเจอบอสของแมปนี้นะครับ ก็กดสู้ได้เลยครับ เมื่อสู้เสร็จนะครับ ก็อย่าลืมเอากล่องข้างๆด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถจบด่านได้เลยนะครับ สุดท้ายก็จะมีการสรุปนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง นี่ก็ลองสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ เกมนี้สุ่มได้เรื่อยๆนะครับ เกมมันแจกเรื่อยๆ โอเค จะได้ทองไหมโอเค ไม่ได้งั้นข้ามเลยนะครับ ไปนะครับ ก็จะแนะนำระบบสำนักถังนะครับ สำนักถังนี้อันนี้ไม่ใช่กิลนะครับ ก็จะเป็น ตัวสำนักถังเนี่ยก็จะสามารถช่วยเพิ่มค่าพลังของ ID เราได้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาทำกันด้วย นี่แป๊บๆเดี๋ยวผมก็สามารถสุ่มได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ มาลุ้นกันคราวนี้จะได้ทองไหมนะครับ โอเค อย่างนี้ได้ทองแน่นอนนะครับผม ถ้าสีม่วงหมุนต่ออย่างนี้ แต่จะได้ตัวที่ต้องการไหมนะครับ โอ้ ตัวเกือบสุดท้ายเลยนะครับผม โอ้
กล้าดี
ได้อาจารย์แม่นะครับอาจารย์หลิวเอ้อหลงนะครับผม
ที่ชวนข้าเข้าร่วม อย่าฝืนตัวเองเลยนะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบ บันทึกวิญญาจารย์นะครับ ที่ผมบอกว่าตัวเกลือก็สามารถอัพดาวได้นะครับเพราะว่าจะมา
ทางของข้าตื่นแล้ว
เพิ่มพลังในบันทึกนี้ได้
เพียงแค่สถาบันเช็คยังคงอยู่ เอาถั่วเคลือบน้ำตาลสักเม็ดไหมไม่ต้องเกรงใจ อาจารย์
ข้าชื่อเสี่ยอู ที่แปลว่าหิมะที่ได้รำอยู่บนท้องฟ้า
อันนี้ผมไปเติมแล้วก็ไปฟาร์มมานิดหน่อยนะครับ แต่เกมนี้สายฟรีก็อยู่ได้นะครับผม เกมค่อนข้างแจกเยอะ โอเค มาลุ้นกัน 10 โรแรกครับ ม่วงทองออกไหม โอเค ทองออกนะครับ อย่างนี้ เรามาลุ้นกันจะได้ตัวอะไรนะครับ
ข้าชื่อเสี่ยอู
เพียงหัวหน้า
ข้าชื่อ
เมื่อจันทร์เว้าแหว่ง คล้ายว่าผู้ล่วงลับจะกลับมา
ได้ถังที่หัวนะครับ เป็น R ของถังซานนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเป็นตัวฮิลที่โอเคสำหรับทีมที่ต้องการเพิ่มครินะครับผม
เพียงแค่สถาบันเช็คยังคงอยู่ อาจารย์ซือเหนียนได้กล่าวไว้ว่า แม้แต่เจ้าก็
ไปต่ออีก10ครั้งครับ จะได้ไหม จะได้ไหม สีม่วงมาแล้ว โอเค ไม่ได้ งั้นข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิ ทอง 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 โอเค ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ จะได้ไหมรอบนี้ สีทองต้องมาแล้ว สีทองต้องมาแล้ว โอเค ไม่ได้นะครับ รอบนี้ทองจะมาไหม ม่วงม่วงหมุนต่อม่วงหมุนต่อโอเคได้นะครับรอบนี้จะออกทอง
จะเรียกข้าว่าอย่างไรเหรอ
ได้เป็นมานาศูนย์นะครับ
ตามใจเจ้าแล้วกัน
ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่
ไปเถอะ
ดินแดนต้าหลัว
ไปต่อกันอีก10โรครับ สีทองจะมาไหมรอบนี้ โอเคไม่มานะครับข้ามเลย หลังจากสุ่มตู้แรกไปสักพักนะครับมันจะมีตู้คัดสายขึ้นมานะครับเขาก็จะเป็นการจัดคอมโบไว้แล้วว่าจะเล่นเป็นสายไหนนะครับก็จะมีโอกาสออกสายนั้นมากขึ้นนะครับผม ใครอยากเล่นสายไหนก็สามารถเลือกสายนั้นในการกดได้ครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถเลือกตัวที่เราต้องการเพื่อเป็น pick up แบบพิเศษได้นะครับเพิ่มโอกาสให้ตัวละครนั้นๆสำหรับผมก็การ support นะครับเป็นหลงหลง อีกตัวหนึ่งเอาเป็น อะไรดี มันก็มีตัวน่าใช้หลายตัวนะครับอยู่ที่ว่าทีมเราจะจัดเป็นทีมประเภทไหน มันก็มีข้อดีข้อเสียของทีมนั้นๆนะครับ ผมกำลังลังเลระหว่างถังซานกับเซียวอูอยู่นะครับว่าจะเอาใครดี เอาเป็นถังซานแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอามาทำเป็น damage หลักได้ เล่นมาอีกสักพักนะครับก็ damage ละ20 roll นะครับก็มาสุ่มได้นะครับผม จะออกไหมจะออกไหม โอเคไม่ออกนะครับข้าม รอบนี้จะออกหรือไม่ ม่วงมาแล้ว โอเค ออกทองนะครับผม จะได้ตัวที่เราต้องการไหมครับผมมาโลกัน โอเค
ข้าเป็นผู้ดูแล
ข้าสนใจแค่คน
จะลากข้ามาเขา
ได้เป็นผอ.ฟูลันเตอร์นะครับหรือว่า
<laughs> เจ้าจะจ่ายเงินเดือนให้ข้าเท่าไหร่กันล่ะ
บางที่ใช้คำว่าโฟแลนด์นะครับ ต่ออีก10 roll ครับจะได้ไหม สีม่วงมาโอเคไม่ได้นะครับงั้นก็ข้าม รอบนี้จะได้ไหมนะครับ ข้ามเลยโอเคไม่ได้เหมือนเดิม ครับก็สำหรับทีมวันแรกของผมนะครับก็จบด้วยประมาณนี้นะครับเสี่ยวอู่ร่างเด็กถังซานร่างเด็ก ผู้อาวุโสอย่างอูตีนะครับเจี้ยงจูเสี่ยวอู่ร่างโตแล้วก็ถังซานร่างโต ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเกม Soul Land Time Reverse นะครับผมก็ผลประกอบการวันนี้โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราไว้ต่อไปด้วยนะครับผมสามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมกันได้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Gamer, gamer, gamer.